จปฐจปฐจปฐชวนแม่พ่อ
ผมอรรษิษฐ์ สัมพันธรัตน์อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนให้ข้อมูลของครัวเรือนตามเกณฑ์ชี้วัดความจำเป็นชั้นพื้นฐานซึ่งเราจะมีอาสาสมัครเป็นผู้จัดเก็บแล้วก็เพื่อให้ข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนฮะก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกคนเลยครับได้ให้ข้อมูลที่เป็นจริงเพราะการที่เรามีข้อมูลที่เป็นจริงเนี่ยเราทำให้เราได้แก้ปัญหาได้ถูกจุดเกาได้ถูกที่คันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เชิญชวนนะครับทำให้บ้านเมืองของเราเนี่ยสามารถที่จะได้รับการแก้ไขปัญหาเป็นการค้างอยู่เราก็จะให้หน่วยงานต่างๆเขามีแผนการต่างๆท่านมีปัญหาด้านสุขภาพท่านมีปัญหาด้านการศึกษาด้านหาที่อยู่อาศัยหรือด้านอื่นๆนะครับที่อยู่ในส่วนทั้ง38 ตัวชี้วัดของเราเนี่ยเราก็จะเข้าไปดำเนินการได้ในอนาคตก็ขอความร่วมมือนะครับตั้งแต่มกราคมนะครับจนถึงเมษายนเป็นต้นไปก็ขอขอบคุณครับ